สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเล่นแก๊กกันนะคะ ก็คือโดยคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วย โดยแก๊กนะคะ step เราก็จะสอนตาม step ของเราที่เราเล่นเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะมีอะไรบ้างเราไปดูการออกของกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ก็การออกของนะคะ โดยเซต item ที่1นะคะ ก็จะเน้นแบบเป็นสายแบบ support เพื่อนแล้วก็เปิดป่าแล้วก็บวกหน่อยนะคะ ก็จะแบบบวกเดินบวกอะไรเงี้ยเน้นพลังเวทนิดนึงนะคะ แล้วต่อไปนะคะเซตที่2นี้เราก็จะออกเป็น support เพื่อนนะคะ ก็จะออกรองเท้ากัน CC นะคะ เพื่อเจอ mage ทีมนั้นนะคะ ก็กันออกกัน CC ไปก่อนนะคะ โดยเซตนี้นะคะ ก็เน้นบวกเน้นแบบ support เพื่อนเหมือนกันค่ะ โดยเราจะเล่นเซตนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนพอเปิดเกมมาให้เราทำการอัพ skill ที่2เป็นลำดับแรกเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มายืนเช็ค buff ไฟเพื่อนนะคะเผื่อทีมตรงข้ามมาปั่นมาอะไรอย่างนี้ป่าเราก็จะไม่ได้โดน gank ไปนะคะ อย่ามาปั่นจริงๆด้วยนะคะ ให้เราทำการเล็ง skill 2ให้แม่นแล้วก็กดออกไปเลยค่ะทุกคน แรงมากค่ะ Gildur patch นี้นะคะ ตัว Gildur นะคะ ข้อดีของมันก็คือมันเดินเกมเร็วมันแบบตัวมันเดินเร็วนะคะ สามารถวิ่งบวกวิ่งอะไรได้นะคะ ทุกคนไม่เหมือนแก๊กนะคะ เนี่ยเราเล็งแม่นแล้วก็ได้ไปแล้วนะคะ ไม่เหมือนแก๊กนะคะ ถ้าเราเลือกแก๊กออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบตัวมันจะเดินช้าๆหน่อยนะคะ โดย skill ที่1นะคะ มันจะแบบถ้าเรากดออกแบบปุ๊บมันก็จะผลักแบบปึกๆเนี่ยนะคะ ทุกคนดู skill ที่2นะคะ นี่ก็คือแรงมากค่ะทุกคน นี่แตกไปแล้ว first blood นะคะ ถ้าเราเล่นแท้งหรือว่า support อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เตรียมใจเลยนะคะ ว่าต้องเนี่ยสละชีวิตตัวเองปกป้องเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน แต่เพื่อนเรา carry กับ mage ส่งดีมากนะคะ เราก็เลยทำให้เราเล่นง่ายนิดนึงค่ะ พอเกิดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ตัวมันจะเดินเร็วค่ะทุกคน อยากสังเกตดูนะคะ ไม่เหมือนตัวแก๊กเหมือนอะไรนะคะ เนี่ยตัว Gildur นะ คลิปเนี้ยเป็นคลิปที่เราอัดสั้นๆนะคะโดยไม่ได้อัดถึง late game อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแบบ เครื่องก็ค้าง mem ก็เต็มนะคะ เดี๋ยวรอซื้ออะไรมาต่อดีๆก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ เราเล็งต้องเล็งให้แม่นนะคะทุกคน ไม่ว่าจะตัวแก๊กตัวอะไรก็ต้องเล็งให้แม่นนะคะสำหรับ ถ้าทีมตรงข้ามเล่นแก๊กแล้วก็เลือก Gildur มานี่ง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าเวลาแก๊กมันดึงใช่ไหมคะ Gildur จะมีตัวแบบ skill การเคลื่อนที่นะคะ แบบถ้ามันดึงปุ๊บเราก็แบบรีบเคลื่อนที่ออกมาเลยนะคะ เป็นการแก้ทางแก๊กไปในตัวค่ะทุกคนนี่มาค่ะ มันดึงเพื่อนแล้วนะคะ นี่ แล้วก็กดปล่อย ulti เลยค่ะทุกคน แล้วก็เอา carry ก่อนนะคะ เพราะว่า carry ตีแรงค่ะนี่สวยค่ะทุกคน เดินนะคะ เดิน นี่นี่นี่ ถ้ามันดึงให้รีบกดออกมาเลยนะคะ เพื่อเป็นสเต็ปในการเล่น Gildur นะคะ คือเราก็ชอบ คือเราอะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนเล่นแก๊กนะคะ แล้วก็สอนแก้ทางแก๊กด้วย เราพูดตรงๆเลยนะคะว่า เดี๋ยวเรามาสอนแก้ทางแก๊กกันดีกว่านะคะ เผื่อบางคนแบบเนี่ยรำคาญ ทำไมแก๊กทำอะไรอะไรอย่างนี้นะ ถ้าไปเจอแก๊กที่มันโปโปก็อาจจะยาก จะเล่นยากหน่อยนะคะ เกมก็จะแบบตึงๆ เอามังกรค่ะทุกคน เอามังกรใหญ่นะคะ เพื่อให้เกมในทีมบัฟนะคะ นี่ มาค่ะ ป่าก็เล่นดีนะคะ ต้องคอยแก๊งคอยอะไรศัตรูตลอดนะ ตอนนี้มานาเราหมดนะคะ แล้วก็เดินโซนๆไปก่อนนะคะ เผื่อจะแบบ เนี่ย มานาหมดแต่เลือดไม่หมดนะ อะไรอย่างงี้ก็แทงช่วยเพื่อนไปนะคะ นี่ ก็สวยไปเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถ้ารู้สึกว่าเลือดไม่ไหวอะไรก็ให้รีบกลับบ้านนะคะ เพื่อจะแบบ ถ้าเราลงแรงอะเราจะไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเรายิ่งตายเกมก็จะแบบเล่นยากขึ้นนะคะ ถ้ารู้ว่าเสี่ยงจะตายก็อะไรก็ไม่ต้องไปก็กลับบ้านไปเติมเลือดนะคะ ทุกคนเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ จากเรานะคะ ทุกคน มาค่ะเติมเลือดไปค่ะทุกคน โดยคลิปเนี้ย ท้ายเกมชนะนะคะ แต่ไม่ได้อัด late game นะคะ เราอัดต้นเกมอธิบายเนี่ยเอารองเท้ากันซีซีมาอะไรอย่างนี้เพราะว่าทีมนั้นรอเลี้ยวแล้วก็แก๊กด้วยเล่นยากอยู่นะคะทุกคน รอเลี้ยวก็ส่งดีนะคะ ดูจากเมื่อกี้นะ โอเคค่ะ นี่ ประมาณนี้ถ้ามันดูดแล้วก็เนี่ยรีบออกแบบพยายามดึงออกอะไรอย่างนี้นะ นี่ปึ๊บ โอเคค่ะ นี่ กดพยายามอะไรอย่างนี้นะ เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็กดนี่นะคะรอเลี้ยวส่งดีมากค่ะ กดดูดค่ะ เหมือนจะดูดว่าวเหมือนจะไม่ไหวนะคะ รอบนี้นะ เหมือนไม่ไหวก็รีบกลับนะคะ นี่กลับทันไหม กลับไม่ทันนะคะ ทุกคนก็ตายไปตามระเบียบนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการอธิบายแนวทางการเล่นแก๊กเล็กๆน้อยๆของเราเองนะคะ หากใครชอบก็คลิปหน้าอยากให้มาสอนเล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะ เล่นตัวที่ถนัดให้ดูนะคะ คลิปนี้ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ